การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลเต่างอย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลเต่างอย ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลเต่างอย ได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยในวันจันทร์ของทุกสัปดาห์ คุณครูประจำชั้น และคุณครูประจำรายวิชา จะประสานกับผู้ปกครองผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ไลน์ Facebook กลุ่มของแต่ละห้อง เพื่อทำความเข้าใจและนัดหมายให้ผู้ปกครองและนักเรียนทราบ ถึงแนวทางในการปฏิบัติ ในการรับใบงาน รับใบความรู้ แบบฝึกหัด นม และเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวัน เมื่อนักเรียนนำงานกลับไปทำที่บ้าน โดยมีคุณครูให้คำแนะนำผ่านทางไลน์กลุ่ม และจัดทำคลิปการสอนเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้น การติดตามและการประเมินผล ครูจะติดตามความก้าวหน้างานของนักเรียน ผ่านทางไลน์กลุ่ม หรือเบอร์โทรศัพท์ และเข้าเยี่ยมบ้านสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม ทางด้านสื่อสังคมออนไลน์สำหรับการประเมินผล ครูจะใช้วิธีการประเมินผลที่หลากหลาย เช่น ตรวจใบงาน ตรวจแบบฝึกหัด ส่งภาพหรือคลิปวิดีโอ ระหว่างการทำงาน ผ่านทางไลน์กลุ่มของแต่ละห้อง อุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ปัญหาที่พบคือ ผู้ปกครองไม่มีเวลากำกับดูแลในการทำงานหรือแบบฝึกหัดของนักเรียนในบางวัน เพราะผู้ปกครองต้องออกไปทำงาน ครูจึงแก้ปัญหาโดยการพยายามติดต่อ พูดคุย และพบปะนักเรียนเป็นช่วงๆ เพื่อสอบถามถึงปัญหาและให้กำลังใจนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลเต่างอย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้แบ่งปันประสบการณ์การจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เรียน และเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน
ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดในรอบนี้นะคะ ก็มีผลกระทบต่อการเรียนการสอนเป็นอย่างมากนะคะ ก็คือโรงเรียนทำการหยุดการเรียนเป็นระยะเวลาที่นานเนาะขอขอบพระคุณคุณครูประจำชั้นที่ได้จัดทำการเรียนในรูปแบบ on hand ขึ้นมาทำให้นักเรียนได้มีการเรียนต่อเนื่องที่บ้านเนาะแล้วก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เยาวชน